สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lula Channel นะคะ สำหรับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมต้นเอื้องทอง หรือ กนกลายไทย หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าม้าลายค่ะ ต้นเอื้องทองเป็นไม้พุ่มนะคะ สูงประมาณหนึ่งเมตร กิ่งรูปทรงกระบอกผิวเรียบ สีเหลืองอมเขียวค่ะ ลักษณะของใบก็จะเป็นใบเดี่ยว ออกแบบตรงข้ามนะคะ รูปใบรีเหมือนรูปไข่ค่ะ ปลายใบก็จะแหลมนิดๆนะคะ ในส่วนของโคนใบก็จะเป็นโคนใบสอบค่ะ เส้นกลางใบสีเหลือง ใบก็จะมีสีเขียว ลวดลายสวยงามมากๆเลยนะคะ จะออกดอกตามยอดใบค่ะ สำหรับการขยายพันธุ์นั้นทำได้ด้วยการปักชำนะคะ ในส่วนของดินชอบดินร่วนระบายน้ำได้ดี ต้องการน้ำปานกลาง ชอบแดดปานกลางถึงแดดจัดค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะพบเห็นเขาจะปลูกเอื้องทอง หรือกนกลายไทย หรือม้าลายไว้ตกแต่งสวนกันค่ะ หรือบางครั้งก็จะปลูกเป็นไม้กระถาง และปลูกเป็นแปลงใหญ่ๆอย่างที่เห็นในภาพนี้เลยนะคะ แล้วก็บางครั้งก็จะปลูกไว้ตามริมรั้ว หรือใต้ต้นไม้ใหญ่อย่างที่เห็นนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ดูสิคะว่าลวดลายของเขานั้นดูแล้วเก๋ไก๋ไม่เบาเลยทีเดียวใช่ไหมคะ ข้อสำคัญของการปลูกพืชเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็แล้วแต่ เพื่อนๆต้องคำนึงถึงดินและน้ำนะคะ ดินต้องมีความร่วนซุย ระบบรากของเขาเนี่ยก็จะหาอาหารได้ดีนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ ปัจจัยหลักก็คือน้ำอีกเช่นกัน น้ำก็จะต้องรดแบบสม่ำเสมอนะคะ อย่าทิ้งช่วงเป็นอันขาดค่ะ เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการที่เราใส่ใจในการปลูกต้นไม้แต่ละชนิด และทำความรู้จักเขาว่าเขาชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรแบบไหนเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ผลงานนั้นๆออกมาได้ดีตามที่ใจเราต้องการด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ ฝากข้อความไว้ใต้คลิป แล้วจะกลับไปเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะ Thank you for watching my channel.